สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณเดือนพาเลาะจะพามาทำแผ่นเกี๊ยวทอดกรอบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นแผ่นเกี๊ยวที่เฮาซื้อมาเนาะ แผ่นเกี๊ยวจะมีสองชนิดเด้อค่ะพี่น้อง แผ่นเกี๊ยวชนิดต้มและแผ่นเกี๊ยวชนิดทอด เวลาพี่น้องไปซื้อเนาะ พี่น้องก็อ่านเบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นจะมีฉลากอยู่ แผ่นเกี๊ยวสำหรับต้ม แผ่นเกี๊ยวสำหรับทอด หรือว่าถ้าเพิ่นบ่ได้เขียนไว้ข้างซอง ก็ถามแม่ค้าคนขายเด้อค่ะพี่น้อง ก็ถามคนขายว่าแผ่นเกี๊ยวสำหรับทอดแบบใดจั่งซี้นะพี่น้อง นี่ล่ะ เฮาจะบอกวิธีเนาะ อันทอดกรอบๆ แซ่บๆ ค่ะ แซ่บๆ แล้วก็เขย่าผงเนาะพี่น้องเนาะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ สูตรนี้คุณเดือนพาเลาะก็ทำขายอยู่ในร้านคือกันค่ะพี่น้อง อันดับแรกเฮาก็เอาแผ่นแป้งขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอามีดมาขูดแป้งออกเนาะ แป้งที่เพิ่นติดอยู่ในแผ่นเกี๊ยวออกเนาะพี่น้องเนาะ ขูดออกไป ขูดออกให้เพิ่นเบิดเลย ทั้งสองด้านเลยพี่น้อง เพิ่นจะมีแป้งติดอยู่นำแผ่นเกี๊ยวเฮาเนาะ เฮาก็ขูดออกทั้งสองด้าน สองด้านเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ เพิ่นจะมีแผ่นแป้ง เป็นหยังจั่งขูดว่าติ เพื่อแบบว่าเวลาเฮาทอด น้ำมันเฮาจั่งสิบ่ดำเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเคล็ดลับเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันจั่งสิบ่ดำ เฮาก็ขูดจนเบิดซุแผ่นนั่นน่ะพี่น้อง จะช้าแหน่ แต่ว่าก็ดีอะนะพี่น้อง น้ำมันก็จะบ่ดำ หรือว่าถ้าผู้ใดบ่มีเวลาขูดก็ทอดเลยก็ได้ แต่ว่าน้ำมันก็จะดำ แล้วก็สิเป็น น้ำมันก็สิเป็นเกล็ดดำๆ แล้วเพิ่นก็จะว่า เวลาเฮาทอดอันอื่นลงไปเนาะ ล็อตอื่นลงไป แล้วเกล็ดดำๆ เพิ่นก็จะมาเกาะอยู่ในอันแผ่นเกี๊ยวเฮา จะเป็นว่าบ่งามอะนะพี่น้อง เพิ่นจะเป็นเกล็ดดำๆ ติดอยู่นำแผ่นเกี๊ยวเฮา เห็นบ่นี่แผ่นแป้งนี่ นี่แป้งเพิ่นเนี่ย เพิ่นขูดออกมานี่ ขูดออกมาแล้วเพิ่นก็สิเกลี้ยงจั่งซี้เด้พี่น้อง เพิ่นก็สิบ่มีแป้ง เห็นบ่นี่ นี่ พอขูดออกมาแล้วเนาะ เฮาก็สิมาตัดพี่น้อง ก็แล้วแต่คนสิตัดเด้อพี่น้องว่าสิตัดแบบใดเนาะ มาตัดกันเลย บางคนวิธีที่หนึ่ง บางคนก็จะตัดแบบนี้ หั่นให้ได้สามชิ้นแนวนี้พี่น้อง แผ่นเกี๊ยวแผ่นหนึ่งหั่นให้ได้สามชิ้น มาที่นี่ หั่นสามแล้วเนาะ ก็แล้วแต่ว่าจะหั่นแบบใดเนาะ แล้วแต่พี่น้อง แล้วแต่ความสะดวกของพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ก็มาตัดสาม ทางนี้ก็ตัดสามคือกัน ก็แบบนี้ก็ได้คือกัน เห็นบ่นี่ ก็แบบนี้ก็ได้คือกัน นี่ เดี๋ยวอีกวิธีหนึ่ง บัดทีนี้ เดี๋ยวเฮ็ดได้หลายวิธีให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อีกวิธีหนึ่งพี่น้องก็ตัดแบบนี้เด้อพี่น้อง ตัดทางขวางเนาะ นี่ ตัดทางขวาง บัดทีนี้ก็หันมานี่ก็ตัดสี่มุมมันน่ะ ทะแยง เพิ่นก็จะเป็นสามเหลี่ยมพี่น้อง นี่ นี่เพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ แล้วแต่ว่าจะตัดแบบใดนี่ แล้วแต่สะดวก แล้วมีอีกวิธีหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคุณเดือนพาเลาะก็จะเฮ็ดให้เบิ่งได้หลายวิธี เอาแผ่นแป้งมาเนาะ ก็จะหั่นเป็นเส้นก็ได้พี่น้อง หั่นเป็นเส้นแบบนี้ก็ได้ นี่ก็จะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ก็แล้วแต่ว่าเส้นน้อยเส้นใหญ่แล้วแต่พี่น้องเนาะ แบบนี้ แบบนี้เพิ่นก็จะเป็นเส้นเป็นเส้นนี่พี่น้องเห็นบ่นี่เพิ่นก็จะเป็นเส้นวิธีสามอย่างเด้พี่น้องนี่อันนี้ก็จะแบบกลมๆอันนี้ก็สิเป็นแบบ สามเหลี่ยมนี่สามวิธีหรือว่าพี่น้องมีวิธี หั่นแนวอื่นพี่น้องก็หั่นไปอันนี้ตามใจชอบเลยค่ะสิหั่นแบบใดก็หั่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนการทอดกันเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็จะมาทอดพี่น้องต้องไฟอ่อนเด้อต้องไฟอ่อนๆแน่เด้อพี่น้องนี่ไฟของเรานี่ ทอดด้วยไฟอ่อนๆแน่วิธีการเช็คก็คือแบบว่าเราหย่อนแผ่นเกี๊ยวลงไปอันนี้ คุณเดือนพาเลาะก็จะทอดแบบสามเหลี่ยมให้เบิ่งซะก่อนเนาะนี่เราหย่อนแป้งลงไปเนาะนี่ถ้าแผ่นแป้งเพิ่นลอยขึ้นมาแนวแสดงว่าน้ำมันเพิ่นใส่ได้เดี๋ยวพี่น้องเราก็เห็นว่าเพิ่นจะพองขึ้นมาเราก็ ทอดแผ่นอื่นลงไปเลยค่ะเอาลงไปเลยเพิ่นจะพอง แต่เพิ่นจะบ่ทอดโดนค่ะเพิ่นจะบ่ทอดโดนอ้าวพ่อใหญ่มาถือกล้องให้แหน่คราวหนึ่งมันสิไหม้ บ่ต้องทอดโดนเด้อพี่น้องเพื่อแบบว่าเราจะเอาสีสันของเพิ่นเนาะ นี่ได้เด้พี่น้องพอแล้วนี่ได้แล้ว นี่แบบสามเหลี่ยมค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็พักไว้บัดทีนี้ นี่ แบบสามเหลี่ยมพักไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดแบบ สี่เหลี่ยมที่เราตัดสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆเนาะพี่น้องนี่เนาะนี่สี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆแบบนี้ใส่ลงไปเลยเพื่อจะพองขึ้นมาเองเด้อพี่น้อง นี่แหละ ไม่ต้องทอดนานนะ คือขาเพิ่นพองก็คือใส่ได้พี่น้อง ทอดโดนเดี๋ยวสีเพิ่นจะเข้มไปจะบ่งามเนาะพี่น้องเนาะต้องทอดให้เพิ่นเหลืองงามแบบนี้เห็นบ่ นี่ล่ะพี่น้องนี่สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็พักไว้ปึ๊บนี่ แต่บาดที่นี้เราก็จะมาทอดแบบเป็นเส้นๆ เส้นยาวๆแบบนี้เห็นบ่พี่น้องเส้นยาวๆทิ้งลงไปเลยแต่พี่น้องมักเด้อมักสูตรใดก็เอาสูตรนั้นไปทอดพี่น้อง หั่นแบบใดก็แบบนั้นล่ะ ก็แล้วแต่ พอทอดสุกเราก็พักไว้ให้เพิ่นเย็นเราก็ไปเขย่าผงบัดทีนี้เนาะเนี่ยเพิ่นพองขึ้นมาแล้วนี่ได้เด้พี่น้องคือ นี่สวยแล้ว อ่ะ เรียบร้อยพักไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว บัดทีนี้ ให้เพิ่นเย็นแหน่จักหน่อยเดี๋ยวคุณเดือนพาเลาะจะพาเขย่าผงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนถัดไปกันค่ะ สัก หลังจากที่เราทอดไว้แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นเย็นแล้วเพิ่นกรอบไปเด้นี่พี่น้องเบิ่งความกรอบของเพิ่นนี่ นี่ แต่เราก็จะมาใส่ผงพี่น้องอันนี้คุณเดือนพาเลาะมีผงพิซซ่าเนาะก็จะใส่ผงพิซซ่าผู้ใดมีผง วิงแซ่บสไปซี่ <coughs> ผงปาปริก้าคือใส่ได้ทุกผงเลยพี่น้องแล้วแต่พี่น้องว่าจะใส่ผงใดเนาะอันนี้คุณเดือนซื้อมาซองน้อยๆเนาะซองละ26 บาทพี่น้องตามร้านค้าทั่วไปเนาะเพิ่นจะมีขายอยู่แบบผงเขย่าเนาะไปเลือกเอาเลยค่ะแบบใดก็ได้เลยค่ะพี่น้อง นี่แล้วเราก็เทผงลงไปเนาะ บ่ต้องเทหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวบางยี่ห้อเพิ่นก็สิมีรสเค็มเนาะ เฮาก็โรยลงไป โรย โรยแล้วเฮาก็จั่งซี้ก็ได้ คลุกจั่งซี้พี่น้อง คลุกจั่งซี้ หรือว่าถ้าผู้ใดสิเอามือลงไปคนเลยก็ได้เนาะ แล้วแต่ หรือว่ามีกระปุก ใส่กระปุกปิดฝาได้เลยค่ะ แล้วแต่พี่น้องเนาะ บ่ต้องใส่หลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางยี่ห้อเพิ่นก็สิเค็ม แต่ว่ายี่ห้อนี้คือโอเคเลยนะพี่น้อง หาซื้อได้ แล้วบาดที่นี่เฮาก็จะมาใส่แก้ว อันนี้เป็นขนาดแก้ว 12 ออนซ์พี่น้อง 12 ออนซ์ 12 ออนซ์ ก็แล้วแต่ว่าพี่น้องจะเอาแก้วยาวแก้วสั้นเนาะ ใส่ลงไปเลย แล้วแต่พี่น้องว่าจะเอาแก้วยาวแก้วสั้นแก้วแบบใดเนาะ ใส่ลงไปเลย หรือว่าจะเอาผงเขย่าใส่ถุงน้อยๆ ให้ลูกค้าไปเขย่าเองก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกสบายนะพี่น้อง นี่แหละแก้วละ 10 บาท คุณเดือนพาเลาะก็จะขายอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งขายหน้าร้าน ราคากะพอฟังจับต้องได้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ล่ะ ใส่ไปประมาณนี้เนาะ นี่ก็ใส่ลงไป 10 บาท 10 บาท เพิ่นว่า เดี๋ยวเฮาก็จะมีฝาปิดไว้ที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นฝาโดมปิดเด้พี่น้อง เป็นฝาโดมปิด ถ้าผู้ใดหาซื้อแบบบ่ได้เจาะรูเนาะ ก็เอาแบบบ่เจาะรูก็ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะอากาศ บ่ต้องให้อากาศเพิ่นเข้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ ก็จะปิดลงไป นี่ละพี่น้อง 10 บาท พี่น้อง เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดนี่ แก้วละ 10 บาท 12 ออนซ์ หรือว่าผู้ใดอยากใส่ 12 ออนซ์ 14 ออนซ์ 16 ออนซ์ กะแล้วแต่ค่ะว่าจะเอาแบบใดเนาะ เอาละพี่น้อง เพื่อเป็นไกด์ไลน์ซื่อๆ แต่ทางร้านครัวคุณเดือนคือแบบนี้ละพี่น้อง 10 บาท ขายให้เด็กน้อยนำเนาะ ผู้ใหญ่ก็กินดี เด็กน้อยก็กินดี เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ คุณเดือนพาเลาะก็สิขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของคุณเดือนพาเลาะนะคะ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าคุณเดือนพาเลาะจะเอาหยังมาอ้างพี่น้องอีกเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ